เป็นห่วงทีมนี้
เลือดออกมือ
ก็ยังอยู่
หายแล้ว
ถ้าเกิดว่าจะไปที่ไหนคือมหาลัยบริการนะคะ ก็คือโทรมาบอก
นี่ขอบอกว่า ไอ้นั่นน่ะสะเก็ดของกระจกยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยอ่ะ
ค่ะเดี๋ยวให้
ระวังใครอย่าถอดรองเท้านะคะ
ได้มุมแล้วพี่เอาตูดเข้ามา
หายละ
ถ้าเกิดว่าจะไปที่ไหนคือมหาลัยบริการนะคะ ก็คือโทรมาบอก
นี่ขอบอกว่า ไอ้นั่นน่ะสะเก็ดของกระจกยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยอ่ะ
ค่ะเดี๋ยวให้
ระวังใครอย่าถอดรองเท้านะคะ เหยียบไป
ได้มุมแล้วพี่เอาตูดเข้ามา
สำหรับใครที่รักการแต่งบ้านพลาดกันไม่ได้กับร้านพรชัยเฟอร์นิเจอร์ศูนย์รวมเฟอร์นิเจอร์ทุกชนิดที่โดนใจคุณและเป็นตัวแทนจำหน่ายคอนเซ็ปต์เฟอร์นิเจอร์พร้อมทั้งเฟอร์นิเจอร์ออนไลน์สำหรับคนไทยคลิกเข้าไปได้เลยกับ ดับเบิลยู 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 ดอท พรชัย ดอท คอม รับรองมีเฟอร์นิเจอร์ให้คุณได้เลือกมากมายตามแบบตามสไตล์คุณร้านพรชัยเฟอร์นิเจอร์ศูนย์รวมเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งบ้านพร้อมบริการส่งของถึงที่พัก ศูนย์ เจ็ด สี่ สาม หนึ่ง หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ เจ็ด สี่ สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ เก้า หนึ่ง และ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด สาม สาม สอง หนึ่ง เก้า เก้า เฟอร์นิเจอร์ดีๆเฟอร์นิเจอร์ล้ำสมัยต้องร้านพรชัยเฟอร์นิเจอร์
นี่เรยาเธอได้กินขนมจีนแสนอร่อยที่ร้านเป็นในขนมจีนหรือยัง
มีหรือที่ฉันจะพลาดเข้าไปทานกันทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วจ้า หวานหวานเธอก็
เมนูเด็ดไม่เหมือนที่ไหน ขนมจีนทอดทรงเครื่อง ขนมจีนลาบไก่ ขนมจีนกระเพราไก่ ฟรี Wi-Fi และโซนของเล่นสำหรับเด็กด้วยนี่ยา
หวานหวานอาหารตามสั่งล่ะมีมะ
มีสิ เรดต้องลอง
อร่อยชัวร์ครับ เปิดทุกวันจันทร์ถึงเสาร์เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็น ทางไปมหาดใหญ่ก่อนถึงวัดปากกลิ่ม แม่นุ้ย ชื่อนี้การันตีความอร่อย
มองหาอะไหล่โน้ตบุ๊กครบวงจรอยู่หรือเปล่าคะ มาที่นี่สิร้าน B-Tech Notebook Center เป็นตัวแทนจำหน่ายอะไหล่โน้ตบุ๊กครบวงจร การบริการซ่อมอัปเกรดโน้ตบุ๊กทุกรุ่นทุกยี่ห้อทุกอาการ จำหน่ายอะไหล่โน้ตบุ๊กทุกรุ่นทุกยี่ห้อ ซื้อขายโน้ตบุ๊กมือหนึ่งและมือสองพร้อมที่จะจัดส่งทุกจังหวัดทั้งปลีกและส่งในราคา Accessory ทั้งหมดเปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงสามทุ่ม
ทีหลังไม่ต้องเตรียมมาแต่ละขึ้นก็มีเครื่องดนตรี
กับร้าน B-Tech Notebook Center ตรงข้ามวัดปะกิมทางไปมหาวิทยาลัยหาดใหญ่
แล้วก็ไปกรีนก็มีอูคูเลเล่มาให้เล่น
สนใจติดต่อคุณสมใจรักจุ้ยบ่าวเด็ก ซี เอ็ม มหาวิทยาลัยหาดใหญ่ ศูนย์ แปด เก้า สี่ หก สอง ศูนย์ ห้า เก้า หก ศูนย์ เจ็ด สี่ ห้า เก้า แปด สาม เก้า สาม
หมดปัญหาสารเคมีตกค้างและกลิ่นเหม็นฉุนตามมา จากการล้างแอร์ที่ไม่ได้มาตรฐาน เจาะจงเลือกล้างแอร์กับเรา ยู
เดี๋ยวลอง
เท่านั้น
ปรากฏการณ์ใหม่ของเทคโนโลยีล้างแอร์โดยไม่ถอดตู้แอร์ฆ่าเชื้อโรคกำจัดกลิ่นอับคืนความสะอาดสดชื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพในหนึ่งชั่วโมง ด้วยยูผู้นำการล้างแอร์รถยนต์แบบไม่ถอดตู้รายเดียวในประเทศไทยที่ได้รับมาตรฐานสากล สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด หก หก เก้า หก เก้า เจ็ด แปด เก้า
Cat Broadband Solution
วันนี้เราพร้อมนำทุกท่านสู่โลกแห่งการสื่อสารยุคใหม่ สุนทรียภาพแห่งการสื่อสาร
Cat Datacom เชื่อมโยงธุรกิจไปได้ทั่วโลกกับโครงข่ายส่วนบุคคลคุณภาพสูง
แคทอินเทอร์เน็ตเชื่อมต่อไปได้ทุกที่ทุกเวลาด้วยบริการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง
Cat e-Business เพิ่มศักยภาพธุรกิจด้วยแอปพลิเคชันที่หลากหลาย
แคทไซเฟนส์มั่นใจปลอดภัยทุกการสื่อสาร
สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อสำนักงานบริการลูกค้ากสทหาดใหญ่ทางเข้าโรงเรียนกรอบการศึกษา
บริษัทกสทโทรคมนาคมจำกัดมหาชน Cat Sense of Communication ข้ามเส้นแบ่งกันให้ใกล้กันแค่เอื้อมเพราะคุณคือคนสำคัญ
อยากเรียนคอมพิวเตอร์กราฟิกและมัลติมีเดีย มาที่นี่เลย ซี จี Academy สถาบันอบรมคอมพิวเตอร์กราฟิกและมัลติมีเดีย ที่เน้นแนวคิดการสร้างสรรค์ผลงานเป็นหลัก โดยไม่เน้นการสอนใช้โปรแกรมเพียงอย่างเดียว เป็นหลักสูตรที่มีรูปแบบภาษาที่มีเนื้อหากระชับครอบคลุมเข้าใจง่าย บรรยากาศเรียนสนุกสนาน สามารถนำความรู้ไปปฏิบัติงานได้จริง มีทั้งหลักสูตรกราฟิกดีไซน์ เว็บดีไซน์ ทู ดี มัลติมีเดีย และ ทรี ดี แอนิเมชัน คลิกเลย ดับเบิลยู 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 ดอท ซี จี academy ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช และทาง Facebook ซี จี Academy สอบถามได้ที่ ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง สาม เจ็ด สาม สี่ สอง
เอฟ เอ็ม ร้อยจุดสองห้า
เป็นกลาง กลาง เอ เอฟ
U Radio
มีทำไมจะไม่มี
อ่า ห้องมัน
U Radio
ซื้อที่ต่างจังหวัดแบบ
เอฟเอ็ม หนึ่งร้อยหนึ่งจุดสองห้าเมกะเฮิรตซ์
สไตล์เอฟสไตล์เอฟ
สถานีวิทยุชุมชน มหาวิทยาลัยหาดใหญ่ สื่อสร้างสรรค์สำหรับคนวัยใหม่
ทำไมถึงชื่อเกี๊ยวซ่า แม่ชอบ
ป่าป่ามีที่ข้างบ้านเขาเขาเห็นว่าเกี๊ยวตอนเด็กๆชอบกินเกี๊ยวทอดแล้วจะมีรสเขา
เหรอ
แล้วตอนจริงๆชื่อชื่ออื่นที่บ้าน
อ๋อ
ก็เลยกลายเป็นชื่อนี้มาตั้งแต่แรก
เรายังสองวันอ่ะ ยัง
เดี๋ยวไปขึ้นนู้นเดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวไปเอา
แคปไปแล้วเขาไม่ให้เขาไม่ให้แล้วก็หมดสิทธิ์แล้ววันต่อวัน
ทำไมอ่ะ
วันต่อวัน
ถ้าไม่ได้ก็เอาที่นี่แหละ โอ้ เราอะตัวจริง
เอออยากอยากทำอะไรเอาเขียน
เขียน
ทำไมทรงจังเลยอ่ะ
เหรอ ผมพี่เชน แต่งตัวมาก
เนี่ย ขี้เกียจเนี่ย
ถูกต้อง
เดี๋ยวต้องมูฟเมนต์ก็หายแล้วนะ
ถามทำไมไม่ถอดแว่น
ทำไมซนจังเลยเมื่อวานทำซนก็หล่นอีก รอบนี้ทำไป
ก็ดีมา
ระวังจะหายฟรีนะคะ พี่คือพี่ลองเมาส์
สวย
ไม่ใช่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  กีตาร์ของพี่เหรอคะ ของพี่ ตัวนี้ของ
ครับรีบเลยนะ
ของพี่สีชมพูชมพู
เดี๋ยวจะยืมเล่นด้วย
ของพี่
เดี๋ยวกลับแล้วนะต้องผมกลับก่อนนะ
ครับครับไม่เป็นไรพี่
อืมกลับก่อนเดี๋ยวของไม่ให้เขาแป๊บนึง
ขอบคุณมากครับ
ต้องปิดประตูไหม
ปิดปิดแล้วแต่
ไม่ปกติ
ปกติเปิดไว้ถ้าอยู่คนเดียวจะเปิด จัดจัดแล้วบางทีมุดลงไปใต้โต๊ะ
คนเดียว
วันอาทิตย์จะอยู่
โดนโดน
แล้วก็รันเพลงทิ้ง
เพราะมัน
ต้อนถอดแว่นได้ไหมถอดถอดสิ
แล้วเราจะถึงกี่โมง
เกี๊ยวค่ะ
สี่โมงเย็นจาก
จากเจ็ดโมง
โอ้โห
ไม่แต่เดี๋ยวสัมภาษณ์พี่ต้นเสร็จก็เสร็จแล้ว ไม่ไหวแล้ว
เปิดเพลงไว้ ตั้งเพลงไว้ ตั้งเพลงเอฟเยอะๆนะ
จริงๆวันนี้ตั้งแต่เช้า
ตั้งแต่เช้าแล้วนะ
มีแบบ เอส เอ็ม เอส โทรศัพท์
แต่ว่าไม่ใช่วันเดียวใช่ไหม
ไม่ใช่
อ๋อโอเค แซว
เมื่อวานเสร็จไปกลับเสร็จจากนี่ก็กลับไปอาบน้ำก็กลับมาอีก กลับมาช่วยเคลียร์ของ
แต่เมื่อวานปล่อยเพลงทั้งวันใช่ไหมไม่ไม่ได้มีเขาจัดกิจกรรม เกียวเป็นคนที่นี่ปะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่คนไม่ใช่คนหาดใหญ่
อยู่ที่นี่มาแปดปี
อ๋อเป็นคนที่ไหน
คนทุกที่
ตรังเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ตรังก็มีหลายคลื่นเหมือนกันนะ
ไปไหมอะคะ
ที่ไม่ได้ไปตรัง ไปสุราษฎร์แล้วก็มานี่ ตรังของพี่เมธีของเมธี
ไปกรุงเทพ
ใช่ค่ะก็เนี่ยอาจารย์
อ้าวเหรอส่วนใหญ่ไปแล้วติดลมใช่ไหม
ไปอยู่กรุงเทพมาค่ะ ไปทำ
ทำงานเหรอ
อยู่ของไอ
เอสเอออ้าว
อยู่ไออยู่ฝ่ายไหน
เป็นแต่ว่าชอบออกออกไปพวก คอนเสิร์ต
อีเวนต์เหรอครับ ที่อยู่ไอเอส
แต่จะไปช่วยพวก
ฝึกหัดมาก่อน
ไม่รู้งานหัดอยู่นานมากก็ไม่ได้ออกเลย
แต่แต่ไปช่วยไปช่วยพี่ลิมสลิมสกินเฮดนะคะ
อ๋อริมริมทำคลื่นอยู่ที่สุพรรณ
ใช่เคยไปช่วยพี่ลิมที่นู่นด้วยพี่ลิมเอาไปทิ้งไว้ที่นู่นค่ะ
น่าสงสารนะชีวิต
พี่ลิมเอา backing track เพลงที่เขา over overdose นี่แหละให้เกียวมาเกียวแต่งให้หน่อย ไม่ไหวมั้ง เมื่อกี้ก่อนพี่ต้นมาหลังไมค์อะเยอะมาก แต่ว่าพี่ต้นมาหน้าไมค์หาย
ฟังอยู่
เดี๋ยว
ค่ะ
เราลึกนี้ยัง ยัง
ไม่มีใครเอามาให้เลย
ยังยังไม่มีเหรอ
ใส่ท่าเต้นดิใส่ท่าเต้นดิ
เดี๋ยวมาที่นี่เดี๋ยวยืมไปหาเครื่องนะ
โลโซก่อนเดี๋ยวก็ลา เธอเป็นแฟนฉันแล้ว
ที่มันเป็นแบบ E G E minor
เขาได้อยู่ตรงหน้า
A minor D อะไรเงี้ย
แต่ตัวที่หน้าต่าง
ฮะ
เปล่า ของโลโซไง ที่บ้านเขาเล่นเป็นกันหมดแต่ไม่มีใครสอน เป็นเอง ดู
อ๋อ
คอร์ด ไป
ร้องให้พี่เอกครับเพลงนี้ ร้องกันหน้าตาน่าสงสารมากอะ
เดี๋ยวเล่นเป็นแต่ผีนกเอียง
เพลงอะไรนะ
ผีนกเอียง
โอ้โห
เล่นเป็นอยู่นิดนึง
ไม่มีใจ เพื่อไว้ ให้ใคร จากเธอ เพียงแค่เท่านั้น ในวันนี้ ที่ต้องไกลเธอ อยากให้รู้ว่าไม่มีใคร ได้ยินเสียงของ ฉันอยู่
นี่เชิงวาดใช่ไหมนักวาดใช่ไหม
ไหม ได้ยินไหม ว่าคิดถึงเธอ คำว่ารักที่พูดออกไป อาจจะไกล เกินไป ไม่รู้ถึงเธอ อาจเป็นคำที่พูดจากใจ แต่เป็นลมไม่มีความหมาย ปลายทา
สบายนะฮะท่านั้น
ดักกล้องมากเลย
อันนี้มีเนียนป่ะเนี่ย
ไม่มี จริงๆมีเว็บแคมด้วยแต่ว่าเว็บแคมกล้องมันเสีย
ไม่เป็นไร
<laughs>
นี่ไงถ้าโทรเข้ามานะนี่จะได้นี่ไปเลย
โอ้ย
อยู่นี่ไม่ให้เอาไม่ใช่
เอาอีกได้ไหม
พอแล้ว
เมื่อวานได้ไปแล้ว
เดี๋ยวโลกเลอะ
คือขออย่างนี้เอาไปเอามายัง
ไปไปในร้านค้าแต่ว่ามันปิดเดี๋ยวไปดูใหม่
เมื่อวานไม่ได้ไปเอาแฮะ
เป็นที่ต้องการในท้องตลาดมากนะใช่ไหมพี่แอม
เดี๋ยวทำขายอีกลายนึง
เอาเหรอ
เอาอีกรายหนึ่ง ทางเว็บเหรอ
นี่ถ้าไม่มีใครโทรมานะเดี๋ยวจะยึดไป
อ้าว
ไม่ต้องสั่งว่า
ชอบอ่ะชอบรูปนี้มาก
เก็บไว้ ไม่เคยบอกใคร ว่ารักเธอ ไม่มีใจ
แบบแบบแบบ
เพื่อไว้ ให้ใคร จากเธอ เพียงเท่านั้น
เดี๋ยว ไปที่อื่นกี่โมง
ในวัน
บ่ายสามค่ะ ออกก่อนสักสิบนาที
เธอ อยากให้รู้ว่าไม่มีใคร ได้ยินเสียงของฉัน อยู่ไหม
ลองทาน
พี่อยากฟังเพลงมหันตภัย
ว่าคิดถึงเธอ
แก้มดุกตา เพลงใหม่เลย
อันนี้เรียกว่าอะไรแล้ว
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวอะไร
ข้าวเหนียวสามเหลี่ยม
รู้สึกว่ามันมีชื่อหนึงใช่เหรอ
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวเหนียวสามเหลี่ยม อยากนอนอ่ะ
ฮะ
อยากนอนอ่ะ
เย็นมากเลย
แต่มันคง ไม่มีความหมาย ปลายทาง
ต่อไปมีใคร
เขาบอกเราจะรู้
ค่ะก็